อร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆจ้าเขาบอกนะคะแซ่บมากๆเลย ทานกับกัญญาได้นะคะเพื่อนๆใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าว่างๆนะคะ
แซ่บ ข้าวเย็นหมดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวเย็นหมดแล้วกว่าจะได้แต่ละคลิปค่ะเพื่อนๆจ๋ามาเลยค่ะ ตำแตงกัญญาไม่มี ตำแตงจ้าไม่มีพริกแดงนะคะแล้วก็มะเขือเทศก็ไม่มีด้วยจ้า โอ้ยเพื่อนๆจ๋า ไม่มีมะเขือเทศ
ปลาค่ะเพื่อนๆปลาอีกแล้ว
ปลาอีกแล้วมีความสุขหลายๆได้จ้ะเด้อ
อร่อยค่ะ มาเพื่อนๆมา เขาอาจจะจืดชืดนะคะแต่ว่าเขาอร่อย เขาแซ่บหลายๆเลยจ้ะเด้อ
อร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆจ้าเขาบอกนะคะแซ่บมากๆเลย ทานกับกัญญาได้นะคะเพื่อนๆใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าว่างๆนะคะ
นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ดีใจ
แซ่บ ข้าวเย็นหมดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวเย็นหมดแล้วกว่าจะได้แต่ละคลิปค่ะเพื่อนๆจ๋ามาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นแล้วนะคะแล้วก็มีตำแตงค่ะเพื่อนๆ ตำพริกแดงนะจ๊ะเด้อมีแต่พริกเขียว
แซ่บจะแซ่บ
มีความสุขหลายๆได้จ้ะเด้อ
อร่อยค่ะ มาเพื่อนๆมา
เลยทานแล้วนะคะ โอ้ยขอแบบ ยั่วๆค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ตำแตงค่ะเพื่อนๆลืมไปขออภัยด้วยนี่คือ รอบสองนะคะเมื่อวานได้ทานไปนิดนึงแล้วก็วันนี้ปลานิลนะจ๊ะเมื่อวานปลาขาวที่นี่
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋าที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจวันนี้นะคะค่ะยังอยาก หิวค่ะ ใช้มือทุกครั้งเลยจ้ะเด้อ ลูกชิ้น ตำแตงกวาจ้า
ตำแตงจ้าไม่มีพริกแดงนะคะแล้วก็มะเขือเทศก็ไม่มีด้วยจ้า โอ้ยเพื่อนๆจ้า ไม่มีมะเขือเทศ
นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ดีใจค่ะ โอ้โห นานๆจะได้ทานที่ ปลาค่ะเพื่อนๆปลาอีกแล้ว ปลาอีกแล้ว ใช้มือทุกครั้งนะจ๊ะเด้อ ลูกชิ้น หิวค่ะ เลยนะคะมาทานข้าวกับกัญญามาเลยเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย มีความสุขหลายๆได้จ้ะเด้อ อร่อยค่ะ มามาเพื่อนๆมามา ค่ะ โอ้โห นานๆจะได้ทานที่ลืมไปขออภัยด้วยนี่คือ รอบสองนะคะเมื่อวานได้ทานไปนิดนึงแล้วก็วันนี้ปลานิลนะจ๊ะเมื่อวานปลาขาวที่นี่อร่อยมากกัญญาได้มาเมื่อวานด้วยจ้ะเด้อลูกชิ้นแซ่บหลายๆขอทานปลานิลด้วยดีกว่า กัญญาไม่ได้ทานปลานิลหรือว่าปลา ใช้มือทุกครั้งนะจ๊ะเด้อ ลูกชิ้นลืมไปขออภัยด้วยนี่คือ รอบสองนะคะเมื่อวานได้ทานไปนิดนึงแล้วก็วันนี้ปลานิลนะจ๊ะเมื่อวานปลาขาวที่นี่ ตำแตงกวาจ้า
มีลูกชิ้นค่ะมีแตงกวามีตำแตงนะคะเพื่อนๆจ๋าตำแตงแล้วก็ย่างปลานิลนะจ๊ะเด้อ2ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าเอ้ยหิวแล้วจ้า ทานไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าทานแล้วนะคะ ทานแล้วนะคะเฮ้ยก่อนทานในกัญญาให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งเนาะ
พริกแดงนะจ๊ะเด้อมีแต่พริกเขียว แซ่บจะแซ่บ คลิปยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า หิวค่ะ ลูกชิ้นค่ะเพื่อนๆใช้มือเลยนะคะ ทีนึง แซ่บค่ะแซ่บหลาย
ปลานิลตัวเล็กๆเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่ให้ดูใกล้ๆ เท่ากันเลยค่ะหน้าปลานิล <laughs> มีลูกชิ้นค่ะ มีแตงกวา มีตำแตงนะคะเพื่อนๆจ๋า ตำแตงแล้วก็ย่างปลานิลด้วยจ้ะเด้อสองตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าเอ้ย หิวแล้ว
เพื่อนๆทานข้าวกับอะไรเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อมาเด้อ มาค่ะเพื่อนๆจ๋า
จ้า ทานไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าทานแล้วนะคะ ทานแล้วนะคะเฮ้ยก่อนทานในกันยาให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งเนาะ
ทานคนเดียวก็อร่อยได้นะคะ แต่ถ้ามีเพื่อนๆนะคะ มาทานด้วยคงจะแซ่บไม่มีพริกสีแดงๆค่ะ สีหน้าตำแตงของกัญญา ไม่ค่อยจะแบบว่า สีเขาอาจจะจืดชืดนะคะ แต่ว่าเขาอร่อย เขาแซ่บหลายๆเลยจ้ะเด้อลืมไปขออภัยด้วยนี่คือ รอบสองนะคะ เมื่อวานได้ทานไปนิดนึงแล้วก็วันนี้ปลานิลนะจ๊ะเมื่อวานปลาขาวที่นี่ค่ะ โอ้โห นานๆจะได้ทาน
แซ่บ ข้าวเย็นหมดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวเย็นหมดแล้วกว่าจะได้แต่ละคลิปค่ะเพื่อนๆจ๋ามาเลยค่ะ เผ็ดไม่มีพริกแดงนะคะ ก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้ค่ะเพื่อนๆจ๋ามาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวกับกัญญานะคะ มาเลยปลานิลตัวเล็กๆเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่ให้ดูใกล้ๆ เท่ากันเลยค่ะหน้าปลานิล
ใช้มือทุกครั้งนะจ๊ะเด้อ ลูกชิ้นอร่อยมากกัญญาได้มาเมื่อวานด้วยจ้ะเด้อลูกชิ้นแซ่บหลายๆขอทานปลานิลด้วยดีกว่า กัญญาไม่ได้ทานปลานิลหรือว่าปลา คลิปยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า ปลาค่ะเพื่อนๆปลาอีกแล้ว ปลาอีกแล้ว โอ้ยแซ่บ
ตำแตงจ้า ไม่มีพริกแดงนะคะ แล้วก็มะเขือเทศก็ไม่มีด้วยจ้า โอ้ยเพื่อนๆจ้า ไม่มีมะเขือเทศ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีตำแตงค่ะเพื่อนๆ
อร่อยมากกัญญาได้มาเมื่อวานด้วยจ้ะเด้อลูกชิ้นแซ่บหลายๆขอทานปลานิลด้วยดีกว่า กัญญาไม่ได้ทานปลานิลหรือว่าปลา
ตำแตงกัญญาไม่มี ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีตำแตงค่ะเพื่อนๆจ้า ทานไปเลยค่ะเพื่อนๆจ้าทานแล้วนะคะ ทานแล้วนะคะเฮ้ยก่อนทานในกัญญาให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งเนาะ
อร่อยมากกัญญาได้มาเมื่อวานด้วยจ้ะเด้อลูกชิ้นแซ่บหลายๆ